เดี๋ยววันนี้นิวพามาดูทีเด็ดจากกมลการยางครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห ตัวล่าสุดลำแรกเลยครับ
เป็นไงสำหรับตัวนี้
อ
ลูกืค้ารายแรกเลยนะ
ม นิวดีกว่าให้นิวบอกมั่งดีกว่าตัวนี้เป็นตัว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 รุ่นไหนครับ
อ่า เป็นล้อ เก้าสิบหก วี ตัวใหม่กว้างเก้าครึ่งสิบครึ่ง
เก้าครึ่งสิบครึ่ง
ออฟเซ็ตยี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้าหลังสามสิบ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับว่าใส่เก้าครึ่งสิบครึ่งล้นไหม
อ่า
อ่ะไปดูฝั่งนู้นดีกว่าปะอยากเจาะฝั่งนู้นตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับหกรูตรงรุ่นนะเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับทุกคนจริงๆแล้วลูกค้ารับรถเกือบสองอาทิตย์แล้ว
อ่ามา อ่า
อยากใส่ตัวนี้
อ่า
อยากเป็นคันแรกอ่า
เพราะว่าล้อเพิ่งเข้าร้านนะเจ้าแรก
ใช่
ต้นเดือนเลย
ใช่แล้วก็ใส่ยางไม่ธรรมดาด้วยโอ้โห
อ่าอันนี้เขาเรียกสเต็ปไหนนะ
สเต็ปหน้าสองหลังสี่
หน้าสองหลังสี่
อ่าครับผมไปเดี๋ยวนะพามาเจาะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว
มา ดูกันหน่อย
เก้าหก วี ใช่ไหม
เก้าหก วี
อ่าเก้า เก้าหก วี ตรงรุ่น
ก้านแดงน็อตเลนโซ่จุ๊บลมเลนโซ่
อุ้ย มีน็อตให้ด้วยนะ
มีน้าแถมให้เลยป่ะเนี่ย
โอ้แถมดิ
โอ้โห
โอ้ยคือจริงๆนะครับจริงๆนะครับทุกอย่างมันจะลงตัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์ลิปสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นน็อตนี่นะน็อตแดงแล้วก็จะเป็นจุ๊บจุ๊บนี่ก็บ่งบอกถึงเลนโซ่อยู่แล้ว
เป็นไง อ่า อ่า
ส่วนตัวนี้นะฮะก็จะเป็น new logo
New logo เลนโซ่
อีกหน่อยเลนโซ่จะใช้โลโก้ตัวนี้
อ่า
เป็นหลักนะฮะอ่าตัวนี้เป็นสเปคล้อเก้าครึ่งนะครับส่วนในด้านหลังเป็นสิบครึ่งทุกคนจะมาดู
อ่า
fitment ทางหลังครับว่าล้นไหมเออสิบครึ่ง
แบบ
สิบครึ่งนะครับนี่เลย
นิดเดียว
อ่านิดเดียว
นิดเดียวจริง
นิดเดียวจริงๆนะว่าจ่างง
อ่าทรงจ่างง
จ่างงแน่นอน
อันนี้เป็นโชคหรือ
อ่า
ย้ายไป
ลำลำนี้ก็เป็นรถตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวเตี้ยสีเทาแลมโบนะฮะ
อ่า อ่า
สเต็ปที่น้าทำไปตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าสองหลังสี่
อ่า
อ่าหน้าสองหลังสี่แล้วก็ใส่โช้คหลังคู่หนึ่ง
อ่าโชคหลังคู่หนึ่ง
Profender
อ๋อของดี
อ่า ของดีแน่นอนส่วนในเรื่องของยางลูกค้าก็เลือกเป็นยางยุ่นเลย
อ่าอย่างยุ่น
เอเอ ดี ศูนย์แปด
fitment สวยๆโอ้โห
โอ้โหเทพจัด โอ้
นะอย่างนี้ต้องกำเงินมาเท่าไหร่ประมาณ
ตัวนี้นะสี่หมื่นกลางๆล้อยางครับ
อ่า
จริงๆแล้วอ่าถ้าไปไม่ถึงก็เลือกยางที่มัน soft ลงมาก็ได้แต่ถ้าเกิดคนที่ไปถึงก็คือจัดไปเลย
อ่า อ่า
ดีๆแน่นอน
อันนี้มาจากโชว์รูมไหน
อ่า โชว์รูมอ่าอึ้งวันไต่
เอื้อมวันไตสาขาสามพัน
สามพันเนี่ย
สำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูง
อ่าเซลเบนครับเซลเบน
สามารถ อ่านี่
อ่านี่เลยครับ
ก็ทรงสวยๆนะครับสามารถติดต่อได้หรือว่าใครอยากจัดทรงก็มาที่กมลการยางได้
ได้เลยได้เลย
เก้าหก วี มี standby แน่นอน
ครับผม
สำหรับในส่วนของการรับประกันล้อนะครับโครงสร้างตลอดชีวิตครับสีสองปีในส่วนของล้อเนี่ยไม่ต้องกลัวแข็งแรงแน่นอน
ครับ แน่นอนครับ
อ่า
อ่าครับผม
สำหรับวันนี้นิวกับน้าก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับผม